สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amulet Warantorn
และวันนี้ครับช่องของเราจะขอนำเสนอเครื่องรางของขลังจากธรรมชาติ ที่ถูกเรียกว่าเป็นธาตุกายสิทธิ์ อีกทั้งยังช่วยให้ผู้ที่บูชานั้นมีความเจริญร่ำรวยเงินทอง และธาตุกายสิทธิ์ที่เราจะพูดถึงในวันนี้ นั่นก็คือพระธาตุสิวลีนั่นเองครับ พระธาตุสิวลีหรือพระธาตุพระศิวลีนั้นมีลักษณะคล้ายกับเม็ดพุทรา มีขนาดตั้งแต่เล็กเท่าไข่ปลา ไปจนถึงใหญ่เท่ากำปั้น ลักษณะภายนอกนั้นจะมีปุ่มโปนงอกขึ้นทั่วองค์ บางองค์ก็มีปุ่มมากเสียจนดูคล้ายกับผลน้อยนา บางองค์ก็มีลักษณะคล้ายกับเมล็ดมะละกอ บางองค์ก็คล้ายกับผลยอป่า มีหลากหลายสีสัน ทั้งสีเขียว สีแดงเหมือนสีหม้อใหม่ สีพิกุลแห้ง สีเหลืองเหมือนหวายตะค้า หรือสีขาวเหมือนสัง นอกจากลักษณะภายนอกของพระธาตุสิวลีที่มีปุ่มโปนขึ้นทั่วพระองค์แล้ว ในโบราณกาลยังเชื่อว่านี่เป็นสัญลักษณ์แห่งความงอกงาม ผู้ใดมีไว้สักการะบูชาจะไม่มีวันอดอยากตลอดชีวิต เชื่อกันว่าพระธาตุพระศิวลีนั้นมักจะพบตามถ้ำ โดยเฉพาะถ้ำที่มีน้ำขังลอดผ่านด้านใน โดยถ้ำนั้นจะต้องสะอาดและชุ่มเย็น พระธาตุสิวลีจะอยู่ตามหลืบถ้ำ มักพบอยู่บนแท่นหินที่มีรูปร่างคล้ายกับดอกบัว และมักจะแช่อยู่ในน้ำ ทั้งนี้พระธาตุพระศิวลีนั้นจะมีลักษณะต่างกับตะกอนน้ำตรงที่จะมีความแข็งแรงมาก ไม่สามารถแตกหักได้ง่าย หากใครนำมาบูชาไว้ในบ้านแล้ว จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นงอกเงยขึ้น ทั้งกิจการการเงิน แต่ทั้งนี้ผู้ที่บูชาจำเป็นที่จะต้องรักษาศีล ทำบุญทำกุศลเป็นอย่างดี และยังเชื่ออีกว่าถ้าหากว่าบูชาดี พระธาตุพระศิวลีจะเสด็จมาเพิ่ม หรือเปลี่ยนจากองค์เดิมให้เป็นองค์ใหม่ได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในตลับหรือเจดีย์ที่บูชาไว้อย่างมิดชิดก็ตาม สำหรับพระศิวลีของร้านวรันธรเรานั้นนะครับ จะมีขนาดเท่ากับเหรียญบาท ซึ่งพระศิวลีที่มีขนาดเท่ากับเหรียญบาทนั้น ควรบูชาไว้ที่บ้าน ที่ร้าน ที่บริษัท หรือองค์กรต่างๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ดีมาก เพราะจะให้ความสำเร็จความเจริญรุ่งเรือง มีกินมีใช้ไม่หมดไม่สิ้น มีความอุดมสมบูรณ์ในสถานที่แห่งนั้นๆ จึงแนะนำว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังควรที่จะมีไว้เพื่อบูชาเป็นอย่างยิ่ง หลายคนนำไปบูชาแล้ว พบกับสิ่งที่ดี พบกับความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน และประสบความสำเร็จในชีวิต อันเป็นมงคลลักษณะที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติของหินพระธาตุ โดยลักษณะดังกล่าวเป็นลักษณะแห่งพลังธรรมชาติ ที่นำพาความรุ่งเรืองความสำเร็จมาสู่ผู้ที่บูชานั่นเองครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใด สนใจอยากจะสั่งซื้อบูชาพระธาตุสิวลี ท่านนั้นสามารถที่จะเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ จากลิงก์ที่ผมได้แนบไว้ใต้คลิป หรือท่านนั้นสามารถที่จะเข้ามาพูดคุยติดต่อสอบถามกับเราโดยตรง ผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้เลยนะครับ และท่านยังสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเราที่มีสินค้ามากมายท่านได้เลือกสรร และวันนี้หมดเวลาแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าอื่นๆของเรานะครับ และวันนี้ผมต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ